เอาละฮะก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Live Coffee กันต่อเลยครับ EP ที่ 6 แล้วนะฮะก็ไม่ได้เจอกันมานานมาก นะแสนนานนะจนจำไม่ได้นะ <laughs> ก็สังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะฮะเนื่องจากว่าก็ดูตังสิ ตังไม่ถึงล้านทันทีโอ้โหสาจะคาดหวังไว้นะฮะก็ ไหนๆก็ cast แล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะฮะต่อจาก part ที่แล้วนะฮะที่ อะไรวะที่แบบขายกาแฟแล้วแบบแต่งร้านนะฮะอันนี้คือแต่งใหม่อัปเดตใหม่หมดนะฮะ ก็เพิ่งอัปเดตด้วยนะฮะก็เลย cast ต่อนะฮะ ไม่ค่อยได้โปรโมทร้านเลยเราไปดูคอลเลคชันดีกว่าคอลเลคชันนี้ก็ นี่ฮะมีแค่นี้เองอันนี้ก็คือนักเรียนนะฮะนี่ โอเคทีนี้เรารอเป็นลูกค้าประจำอีก3คน4คนนะฮะ ก็มีฮิมิโกะแล้วก็พลทหารแซมนี่ใกล้จะถึงแล้วแล้วก็สาวเซอร์แล้วก็การ์ตูนิสนะฮะ แล้วก็คุยกับลูกค้าไป อันนี้คืออะไรเอ่ย แจ้งอีเวนต์สะสมกุหลาบแดง โอ้ กุหลาบเรามี20โอเค นะไปปลุกลูกค้าเขาหน่อย เราไปดูภารกิจดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนะฮะ เมล็ดคั่วเมล็ดกาแฟคอสตาริกา <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ยเพิ่มพลังการตกแต่งเดี๋ยวทีหลัง อันนี้คือ ช่วยเพื่อน โอเคเดี๋ยว ต้องไปร้านเพื่อนว่ะไปร้านใครดี นี่ไปร้านนี้ กู้คืนฮะ จะสังเกตว่านี่คือร้านของคุณมิคุโอะเขานะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปที่ร้านเอมิลี่กันต่อเลยไหม ไป โอ้ โอ้ โอเคเรากลับบ้าน ขายดีจังวะไอ้อันเนี้ยมีอะไรให้ขายบ้างไหม ไม่ทำของเผื่อไว้เลยอะ ยังไงดี เดี๋ยวรอก่อน อีก10 นาทีเอง ร้านก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะ เอ้ย อันนี้อะไร รับของขวัญ โอ้ ได้อะไร ได้อะไร โอ้ โอเค เราไปดูภารกิจดีกว่าไหม เผื่อมีอะไรให้ทำ ซื้อกระเบื้องกับผนัง โอ้ย ตังค์ไม่พอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ โอเค ระหว่างรอนะฮะ หลับอีกแล้ว ร้านเราก็หน้าตาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เลเวลอยู่ที่ 17 จะ 18 แล้ว ยังไม่ความคืบหน้าเลย เราก็ดูลูกค้าเดินออกไปนู่นออกไปนี่นะฮะ ก็จะสังเกตว่าไอ้เครื่องชงกาแฟ มันจะมีแต่ละอันไม่เหมือนกัน นะฮะ ไปดูโกดังดีกว่า ว่าโกดังมันมีอะไรไหม เผื่อมันจะแบบตกแต่งได้อะไรประมาณนี้ฮะ โอ้ นี่ไง กระถาง ตั้งตรงไหนดี เดี๋ยวนะ ตั้งบนนี้ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ มันน่าจะมีทางที่มันจะวางของได้นะ คิดว่า อันนี้ก็ไม่ได้อีกอ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ เอาเก็บก่อนแล้วกัน ใส่เข้าโกดัง มันจะไว้ตรงไหนได้มั้ง โอเค หมูเมล็ดกาแฟเยอะว่ะ เอาเก็บได้ไหมเนี่ย เราไปดูดีกว่าว่าอะไรมันมีขยายมากเดี๋ยวนะ ขยายพื้นที่ไปที่ช็อป โอ้ โอเค ขยายได้แล้ว พร้อมนะ ปึ๊บ โอเค เรา อะไร โอเค เราขยายร้านแล้ว โอเค แล้วก็เรา อันนี้คืออะไรเอ่ย คือ เดี๋ยวนะ นี่ มันต้องนั่งงี้ ไหม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาตั้งไปก่อน ย้ายไปก่อน แล้วก็ไปที่ด้านใน โอเค เราจะทำการขอร้องเพื่อนๆนะฮะ รับความช่วยเหลือ นี้ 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 รอก่อน ระหว่างรอนะฮะ ร่างหนังสือเห็นชอบทั้งหมด ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวระหว่างขยายพื้นที่เสร็จนะ แล้วก็ให้ เพื่อนๆเขาขอร้องเสร็จก่อน โอเคนะ เมื่อกี้นี้มีการติดบั๊กของเกมนะ ก็เลยต้องออกแล้วก็เข้าใหม่นะ นี่เราก็เก็บทำความสะอาดซะ อยากผลิตกาแฟอื่นมั่งอ่ะ เดี๋ยวนะ เอาคอนปัญญาไหม คอนปัญญา ใส่ไป ระหว่างเราดูลูกค้าไปด้วยนะ แล้วก็บริหารงานไปนะฮะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนอนุมัติก่อน แล้วก็มาที่นอกร้านนะฮะ แล้วก็ย้ายนี้กลับมาเหมือนเดิม โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ มีอะไรอีกไหม โอเค ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วอย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะ หรือสามารถย้อนดูได้ที่ YouTube Channel PREMZ Play นะฮะผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว EP ถัดไปนะ หวังว่าที่ดินคงจะอนุมัติหมดเนาะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย